อันนี้คือคุณออกแบบเอง
ใช่ครับ
อ๋อตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ด
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องน้ำสยามพารากอนนะครับห้องน้ำนี้เป็นหนึ่งในผลงานที่มีผลิตภัณฑ์ของคุณอยู่ขออนุญาตเข้าไปดู
ใช่ ครับ ได้ครับผม
ตรงไหนฮะอันไหนคืองานของ WILLY
งานของ WILLY คือจะเป็นในส่วนของผนังห้องน้ำทั้งหมดเลยครับก็จะมีเรื่องของเสาแล้วก็เรื่องของประตูไปจนถึงตัวอุปกรณ์ที่ติดตั้งพวก
อ๋อ
fitting ต่างๆนานาทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผนังห้องน้ำสำเร็จรูปด้วยครับ fitting ตอนนี้ปรับมาเป็นใช้รุ่น หกหนึ่ง
รุ่นหกสิบเอ็ดนี่แปลว่ามีมาหกสิบรุ่นแล้วก่อนรุ่นนี้
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นปีที่เขาออกมาครับปีหกหนึ่ง
อ๋อ
ซีรีส์หกหนึ่งก็ได้รับรางวัล ดี อี Mark Award ครับ
คุณออกแบบด้วยป่ะ
ออกแบบด้วยครับ
อ้าวและอันนี้มันพิเศษยังไงครับ
ไม่มันจะไม่มีก้อนออกมารับตัวล็อก
อ๋อโอ้นี่เจ๋งมากแปลว่าประตูตกจะอยู่ร่องไหนก็ล็อกได้หมด
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ผมเพิ่งเห็นต้องมองด้านข้างถูกป่ะ
ใช่ครับผม
อ่าแปลว่าล็อกตรงไหนก็ได้
ใช่
เออถ้าสไลด์เข้าไปอยู่ตรงนี้ก็ล็อกสไลด์ตรงนี้ก็ล็อกคือทั้งหมดทั้งแผงคือตัวรับหมดเลย
เลย คือตัวรับหมดเลยเพราะงั้นความแข็งแรงของประตูเนี่ยมันอยู่ที่ทั้งแผงเลย
อ๋อ ไอ้พวกนี้เลือกสีเลือกลายได้ไหมครับ
ได้เต็มที่เลยครับเรามีตั้งแต่สีพื้นสีปกติสี high gloss สีโลหะก็มีหรือลายดิจิตอลก็สกรีนลงได้ถึงแม้ชื่อมันจะเป็นผนังสำเร็จรูปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า
เออ
custom made ให้กับทุกห้องเลย
แต่นี่เมื่อ custom แล้วมันจะรวดเร็วไหมครับ
รวดเร็วครับเพราะว่าพวกแผ่นพวกนี้เราใช้ machinery ตัดหมดเลย automate คือทำยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ่า
เราไม่ได้มี lead time ตรงนี้เยอะใช่ครับ
อ๋อ ทั้งหมดมีกี่ห้องครับเนี่ยที่นี่คุณขายไปกี่ห้อง
หลายร้อยห้องเลยครับคืออันที่จริงแล้วเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์คาร์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเรียน Product Design เลยครับ
หมายความว่าที่คุณออกแบบห้องน้ำได้จริงๆแรงบันดาลใจมาจากซูเปอร์คาร์
ใช่ครับมันมันคนละเรื่องกันเลยแต่ว่าตอนเล็กๆเนี่ยคุณพ่อผมเขาชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่แล้วเขาก็ทำพวกรถมอเตอร์ไฟฟ้าให้ผมขับเล่นๆทีนี้ผมก็เลยมีความชอบ
ยังไงฮะ ชอบรถ
ชอบรถมากทีนี้พอเริ่มโตมาไอ้ผมเริ่มแบบอยากคิดการใหญ่และอยากจะทำซูเปอร์คาร์คันหนึ่ง
เครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่อง วี แปด ของ Chevrolet Corvette ครับชนกับเกียร์ Porsche
วิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบเจ๋งอ่ะ
คือผมเป็นคนที่ชอบเรื่องของการออกแบบ อะไรก็ได้อยู่แล้ว เรื่องรถเนี่ยผมอยากจะเอาความฝันเนี้ยอยู่เป็นในลักษณะงานอดิเรก ทีเนี้ยผมก็มองว่าธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย มันยังต่อยอดได้อีกเยอะเรื่อง Product ผมอยากจะทำให้มันดีกว่านี้